Coachชุมชนดิฉันเพชรดาสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำส่งเรื่องเล่าวัดในย่านวังเดิม กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร วังของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ตราสัญลักษณ์นี้คือตราพระยาครุฑมหาเดช หรือดวงตรามหาเดช เป็นตรานำทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นที่เชื่อถือกันว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ทรงพลังอย่างสูงสุด พระยาครุฑเป็นพญาปักษาที่มีกายสีแดง มีพละกำลังมหาศาล ตามตำนานเล่าว่า ประลองฤทธิ์กับพระนารายณ์ตลอดเจ็ดวัน เสมอกันไม่มีใครแพ้ชนะ พระนารายณ์และทวยเทพจึงสรรเสริญพระยาครุฑว่ามีฤทธานุภาพเทียบเท่ากับพระเป็นเจ้า พระนารายณ์ให้พรอีกว่า ยามครุฑประทับที่ใดให้สามารถอยู่เหนือศีรษะพระองค์ได้ พญาครุฑก็นับถือพระนารายณ์อย่างยิ่ง ขอมอบกายถวายชีวิตเป็นพาหะแห่งองค์วิษณุนารายณ์มาแต่บัดนั้น ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้อยู่ที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร พระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ เดือนห้าขึ้นสิบห้าค่ำปีขาน ตรงกับวันที่สิบเจ็ดเมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระองค์ทรงปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ครองกรุงธนบุรีเมื่อวันพุธเดือนอ้ายแรมสี่ค่ำ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ขณะมีพระชนมายุได้ สามสิบแปด พรรษา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระศรีสรรเพชญ หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่ประชาชนทั่วไปยังนิยมขนานพระนามพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จสวรรคตเมื่อวันเสาร์เดือนห้าแรมเก้าค่ำปีขาน ตรงกับวันที่หกเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษา รวมสิริราชสมบัติ สิบห้า ปี พระอุโบสถวัดหงส์รัตนาราม นอกจากพระประธานยังประดิษฐานหลวงพ่อแสน หลวงพ่อแสนสร้างขึ้นจากสำริดนวโลหะ ประทับนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้างสามศอก หรือ ยี่สิบสี่ นิ้วครึ่ง หลวงพ่อแสนเป็นพระศักดิ์สิทธิ์อำนวยความสำเร็จให้แก่ผู้ปรารถนาได้นานาประการ ตามความเชื่อและมีผู้ได้ดั่งใจปรารถนาได้กล่าวเอาไว้ จึงเป็นที่นิยมให้ผู้คนมาขอพรกับหลวงพ่อแสนที่วัดหงส์รัตนารามนี้ ในบริเวณวัดหงส์รัตนารามยังมีสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะเสด็จมาสรงน้ำเมื่อมีพิธีสำคัญของแผ่นดิน ที่กลางสระน้ำมีหินอาคมอยู่ ผู้ใดมาอาบมาดื่มมากิน และอธิษฐานก็จะสำเร็จผลดังที่อธิษฐานไว้ นอกจากพระอุโบสถแล้วยังมีวิหารของพระพุทธรูปทองคำโบราณ เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ซึ่งเป็นฝีมือประติมากรรมชั้นเยี่ยม พระพุทธรูปทองคำโบราณ เดิมนั้นองค์พระพุทธรูปได้ถูกพอกด้วยปูนปั้น เมื่อทำการกระเทาะปูนออกจึงพบองค์พระเป็นทองเนื้อห้า โดยบริเวณฐานองค์พระมีอักษรสมัยอู่ทองจารึกอยู่ ลักษณะองค์พระถือเป็นแบบอย่างพุทธศิลป์สมัยสุโขทัยที่งดงามสมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่ง จากวัดหงส์รัตนาราม เราสามารถเดินไปยังวัดโมกโมรีได้ และจากวัดโมกโมรีก็สามารถเดินไปยังวัดอรุณราชวรารามได้ ในเส้นทางจากวัดหงส์รัตนารามมาวัดโมกโมลี ใช้ระยะเวลาการเดินประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และจากวัดโมกโมรีเดินมายังวัดอรุณก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเช่นเดียวกัน ในสามวัดนี้เราสามารถใช้เวลาในการเยี่ยมชมรวมทั้งสามวัดนี้คือเวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีได้ค่ะ อีกวัดหนึ่งที่สำคัญเราสามารถเดินจากวัดอรุณมาได้ นั่นคือวัดเครือวัลย์ จากวัดอรุณมาวัดเครือวัลย์ใช้เวลาเดินประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเช่นเดียวกัน วัดเครือวัลย์วรวิหารเป็นวัดหลวงชั้นตรี ภายในวัดเครือวัลย์มีเจดีย์องค์ใหญ่สามองค์ มีพระวิหาร มีพระอุโบสถ ยังมีศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณวัดเครือวัลย์ร่มรื่น สามารถเยี่ยมชมได้ ทั้งพระวิหารและก็พระอุโบสถ สิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในวัดเครือวัลย์คือพระประธานในพระอุโบสถ พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ หล่อด้วยโลหะลงรักปิดทอง ประดิษฐานบนฐานชุกชีรูปบัวหงายนูนเด่น มีพระอัครสาวกคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะยืนอยู่ด้านขวาและซ้าย และมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก เขียนเรื่องของพระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติ วัดเครือวัลย์จึงเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงาม มีครบในศิลปะ ศาสนสถาน ศาสนวัตถุที่คนไทยควรไปเยี่ยมชม จากวัดเครือวัลย์สามารถเดินต่อไปยังวัดนาคกลาง และระหว่างเส้นทางเดินนั้นมีร้านอาหารที่สามารถเลือกรับประทานได้ ที่วัดนาคกลางมีความสวยงามและโดดเด่น มีวิหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ประชาชนให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง วัดนาคกลางตั้งอยู่บริเวณคลองมอน หลังจากเยี่ยมชมวัดเสร็จแล้ว สามารถนั่งเรือล่องชมวิถีน้ำวิถีริมคลองได้ จะเห็นในอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของวิถีถิ่นริมคลอง สามารถนั่งเรือต่อไปได้ยังตลาดน้ำคลองลัดมะยม จากวัดนาคกลางไปยังตลาดน้ำคลองลัดมะยมจะใช้เวลาในการล่องเรือนั่งเรือประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่สิ่งที่เราเห็นริมคลองเป็นวิถีที่งดงามและก็สงบไม่มีเรือมากมายนัก เป็นการอนุรักษ์ในอัตลักษณ์ของท้องถิ่น คลองลัดมะยม ซึ่งชุมชนได้ร่วมมือร่วมใจในการอนุรักษ์ตลาดนี้ไว้ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางทัวร์ที่ลงตัว เราได้เยี่ยมชมวัดแล้วก็วังเดิม พร้อมทั้งการเดินจากตรอกซอกซอยจากวัดนั้นถึงวัดนี้เราเห็นวิถีมากมายที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมการเดินทัวร์นี้ เป็นความลงตัวที่สมบูรณ์มาก อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ไม่ว่าจะมาเป็น private ส่วนตัวมากับครอบครัวหรือมาเป็นหมู่คณะ เราสามารถที่จะนำโปรแกรมนี้เซตลงไปเพื่อการเยี่ยมชมเส้นทางนี้ได้อย่างลงตัวทีเดียวเลยค่ะ Coachชุมชนขอขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ Coachชุมชนจะรวบรวมเรื่องเล่าเป็นคลังเรื่องเล่าไว้ให้กับนักเล่าเรื่อง เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลในการเล่าเรื่องทุกท้องถิ่น เชื่อมโยงการท่องเที่ยวท้องถิ่นให้กับชุมชนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป Coachชุมชนขอขอบคุณและสวัสดี พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ